โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาส่องดูดิว่ากิจใหม่เนี่ยเนาะหลังจากอัปเดตมาเนี่ยเนาะ มีอะไรมาใหม่บ้างเนาะ สำหรับกิจเนาะ โค้ดนีออนทั้งหมด 28 วัน นี่สดๆร้อนๆเลยเนี่ย ยังไม่เล่นเลยครับ โอเค มาอันนี้น่าจะเป็นภารกิจทั้งกิจเลยเนาะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นรับรางวัลสุดท้ายเนาะ ของบท 1 บท 2 โอเค นี่น่าจะทั้งกิจ อันนี้ไม่น่ามีอะไร ส่วนหน้าหลักนี่ อันนี้ก็เป็น skill เกมเหมือนเดิม เนาะ skill เกมเก็บอะไร เก็บเป็นโทเค็นนีออนเนาะ โอเค อันนี้ก็จะมีแจกเสื้อ หลังจากเล่นทั้งหมด 15 ครั้งก็ใช้เวลาประมาณ กี่วัน 5 วันเนาะ ส่วนรางวัลที่ 1 กับรางวัลที่ 2 เนี่ยเนาะ จะเป็นนักเตะ ซึ่งไอดีนี้เนาะ ผมว่าน่าจะเอา กักโปก็น่าสนนะ กักโปมันจะทรงคล้ายๆกับอีซักเนาะ แต่ว่าเท้ามันไม่ได้แค่นั้นเอง เนาะ เดี๋ยวนี้ค่อยมาเลือกอีกทีเนาะ ส่วนในแกลเลอรี่ก็นี่ฮะ สิ่งที่หลายๆคนรอคอยเนาะ ก็คือ มาราโดน่า เนาะ ซึ่งถ้าดูจาก stat เนาะเนี่ย เท้าเขา buff มาให้ใหม่ละ ก็คือ 54 เนาะ ส่วนไอ้พลังงานพวกเนี้ยเนาะ skill ไม่น่ามีปัญหาเนาะ แต่ตัวค่อนข้างที่จะเล็กน่าจะเหมาะกับพวกเมนีมากกว่า ผมเก็บแต้มไว้ดีกว่าเนาะ รู้สึกไม่ค่อยมีตัวหน้าแรกเท่าไหร่ เนาะในสัปดาห์นี้ ทั้งหมดกิจจะมี 4 สัปดาห์เนาะ แต่ว่านักเตะจะเข้าแค่ 3 สัปดาห์แรก เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดแพ็คกันดีกว่านะ สำหรับแพ็คก็โอเคฮะเหมือนเดิมพวกนี้ เนาะแต่สิ่งที่น่าจะเปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือนี่มาแล้วครับ พวกสโตนกับเกอร์ซี่สโตนเนี่ย ถามว่าน่าเล่นไหมก็ เนาะ ผมว่าค่าพลังมันไม่สมกับ106เท่าไหร่วะ มันไม่ค่อยสมกับ106เท่าไหร่ เนาะก็ยังไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่ครับสำหรับสโตนกับเกอร์ซี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นแลกแต้มโทเค็นเหมือนเดิม ส่วนดิวิชั่นนี่ดิวิชั่นมาละ ดิวิชั่นอันนี้รู้สึกว่า จะต้อง เล่นเนาะ เล่นรางวัลคู่แข่งดิวิชั่นเนาะให้ถึงตาม rank ที่กำหนด ID หลักผมได้แล้วละ เนาะ ผมมาเล่นตอนประมาณ หลัง 8 โมงเนาะแต่ว่าในคู่แข่งดิวิชั่นอันเนี้ยมันยังไม่เปิดให้เล่น ยังไม่เปิดให้แลก ยังไม่เปิดให้ รับรางวัลฟรีพวกนี้เนาะ แต่ถ้าคนหลังเล่น8 โมงเนาะ ไอ้ตรงพวกเนี้ยมันจะปลดล็อกให้ เนาะ ถ้ายังไม่ปลดล็อกเราต้องไปลง rank นั่นนะครับ ลง rank อันนี้ก็เซ็งเลยเนาะต้องไปลง rank ขึ้นแชมป์ใหม่ เนาะก็จะได้รับรางวัลพวกนี้หมดเลย เดี๋ยวนี้มาดูแพ็คดีกว่า อะไรน่าเปิดดี ตัวที่น่าเปิดก็น่าจะเป็น เนาะ ผมดูแป๊บนี่ อ่ะ อันนี้น่าจะได้สัก3แพ็คพอดีเลยอ่ะ ลุ้นกันแพ็คแรก เนาะ250,000 250,000เหมือนเดิม100,000แล้ว200,000แล้วก็ ไป มา โอ้ยนี่ รับแบบใหม่ โอ้ ได้มาเป็นมิโตมะครับโอ้โห ตัวนี้น่าเล่นมากเลยนะเพราะว่ามันมีอัพเนี่ย อัพสายฟ้าเนี่ยเนาะ แต่ว่า skill พิเศษของมันเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงบอลแต่ผมว่า อัพสายฟ้ายังไงก็คุ้มครับแต่ว่าพลังงานค่อนข้างที่จะน้อยเนาะ แจมอยู่แจมอยู่ มาแพ็คที่2มา250,000เหมือนเดิม100,000 250,000ผมเปิดได้ค่อนข้างดีนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันต่อครับ ได้ใคร อาร์เจนติน่า CB ว่ะ โอ้ ได้แม็กลิสเตอร์โอ้ยตอนแรกที่ว่า ถ้าเป็น CAM นี่น่าจะแจ่มนะ แพ็คสุดท้ายละ200,000ขึ้นเหมือนเดิมครับ100,000 200,000แล้วก็ ไป เยอรมันวะ โอเค สรุปก็ได้ มิโตมะมา อ่ะ เหลือ 10,000 พอดีเลยครับ อ่ะ อันนี้เนาะ หวังว่า มาราโดน่าน่าจะมานะ ถ้ามาเดี๋ยวจะได้รีวิวกันดีกว่า แต่ส่วนตัวอยากได้กอเลสกานะ มันมีอัพ skill ใหม่ด้วย อ่ะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งก็ไปเลยนะ อันนี้มันไม่มีแสงเว้ย ไปเลย โอ้ จบแล้วครับ สโมลาเล็กเนาะ สโมลาเล็กก็ พลังดีหมดละเนาะ แต่ว่า skill 3 ดาว อาจจะยังไม่ค่อยน่าเล่นเท้าด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อที่ แพ็คดีกว่า อ่ะ เราลองมาสุ่มดิ 3,000 เพชรจะได้ไหม ลุยกันเลย เนาะ สูตรเดิมครับ 250,000 หนึ่ง ต้องนับเอาเองว่ะ มันไม่มีแสงละ อ่ะ สอง แล้วก็ ไป อังกฤษ โอเค จบเลยอันนี้ เหลืออีกหนึ่งแพ็คครับ เดี๋ยว ลองมาตรงในลีกมั่ง ในลีกเผื่อจะแจ่ม ลีกค้างแล้วตอนนี้ ฮะ มาลองดูกัน เนาะ เดี๋ยวรับทั้งหมดเลยก็ได้ อันนี้ไม่ต้องมีทรงมีเสียงแล้วครับ เนาะ เดี๋ยวรอนาน ไปเลยดีกว่า ไป เฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดู ID หลักกันดีกว่า เนาะ ID ลองได้แค่มิโตมะมาก็โอเคอยู่นะ อ่ะ โอเคครับ มากันต่ออยู่ใน ID หลักเนาะ เดี๋ยวไปเลยดีกว่า อ่ะ รางวัล มาลุ้นแพ็กกัน เมื่อกี้ได้ 101 โอ้โคตรเซ็งเลย ไป โอ้ จอห์นสันว่ะ จบละ ไปดีกว่า มาลุ้น 3,000 แพ็ค เอ้ย 3,000 เพชร โทษที ไปนะ แพ็คนี้มันไม่มีแสงกันละ ดังนั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไป เนาะ โอ้ จบละ จบละ ตัวเดิมเลย ไอเดลปาโต้เนี่ย ตัวเดิมเลย มีอะไรให้แยกอีก อ่ะ คู่แข่งดิวิชั่น อันเนี้ย ผมไปเล่น ช่วงประมาณกี่โมงวะ 10 โมงมั้ง ก่อนที่แรงมันจะรี 11 โมงเนี่ย ก็ได้มาหมดเลยเนาะ อ่ะ มาดูดีกว่า ทีละแพ็คเนาะ เริ่มจากแพ็คนี้ดีกว่า ได้อยู่ 3 แพ็คพอดี เนาะ ไม่ต้องมีเสียงอะไรครับ ไปดีกว่า ไปเลย ใครวะ LB โอ้ ไม่น่าจะดีว่ะ 100 โอเคฮะ พร้อมแล้วก็อ่ะ 1 แสงไปเลย ใคร อังกฤษมาอีกแล้ว 100ว่ะ สงสัยต้อง 2 แสงครึ่งละ 2 แสงครึ่งเผื่อมา อ่ะ 1 แสง 2 แสง พร้อมแล้วก็ไป โอ้ยจบแล้วผมตอนแรกนึกว่าเป็นโอซิเมนเว้ย โอเคได้100มาจบเลย อ่ะมาดู103ดีกว่า อันนี้ก็ ไปเลยฮะปัดขวาเพื่อหวังผล เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เอมบูโม่เนาะ เท้า เหมาะกับสายตัดปั่นมากกว่าพวกนี้ ก็โอเคไว้แลกแต้มเนาะ มาดูรางวัลรีแรงดีกว่า เนาะ มีทั้งหมด กี่แพ็คเนี่ย เอาแพ็ค98ก่อนแล้วกันเนาะนี่98อ่ะไปดู ไปเลย เฮ้ย วอล์กอยู่เว้ย100ขึ้นอยู่ เยอรมัน เฮ้ย ตัวเดิมเลยวะ มาดู 99 ถึง 107 บ้าง เนาะ ผมว่ามันต้องมีสักแพ็คแหละเนาะ ไปเลย วอล์กมาก่อน โอเค ได้ตัวที่2ละ เอ็มบูโม เฮ้ย ถือว่าได้ดีอยู่นะ แพ็คนี้ อ่ะ ต่อไปเหลือแพ็คไหน เฮ้ย อันนี้เป็นขายได้เหรอวะ อ๋อ คือที่ อ่ะ ขายไม่ได้เนาะ มองผิด เป็น100ถึง107พร้อมแล้วก็ไปเลยครับ อังกฤษ โอ้ย จบเลย จบเลย ตัวนี้จบเลย ตัวเดิมเลย มาดูต่อตัวไหนดีวะ อ่ะ 101ถึง107อ่ะ 2 พันนี้ผมจะเป็น250,000เลย มีแสงไงวะ 1แสง 2แสง มันเป็นแสงอ่อนๆมาฮะเนี่ย อ่ะ ไปเลย เฮ้ย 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 โปรตุเกส LW เฮ้ย ตัวนี้แจ่มอยู่นะ เปโด ตัวนี้แจ่มอยู่นะ เท้าค่อนข้างที่จะดีอยู่ เท้าพอใช้ได้ แต่ว่า รูปร่างอาจจะเล็กไปหน่อยเนาะ แต่ว่าดีอยู่นะ ถือว่าแจ่มอยู่ เนาะ แต่คงไม่ได้เก่งเมตาเท่าไหร่เนาะ ทรงจะคล้ายๆแบบ พวกซาลงซาร่าพวกนี้เนาะ แต่ซาร่าน่าจะรูปร่างดีกว่านี้ อ่ะ สุดท้ายละเนาะ 250,000 อันสุดท้ายละ ไหนวะ นี่ แพ็คสำหรับแรงค์แชมเปี้ยนเนาะ ไปเลย 250,000เหมือนเดิม 1แสงละ ต้องดูขอบๆนะ แสงอะ 2มันดูยากมากเลยอะ เพราะว่าแสงมันสีขาวเนาะ อันนี้มันแพ็คสีเหลือง เฮ้ยเอาจัดเลยนากาตะว่ะ นากาตะมันก็เล่นได้แหละครับแต่ว่า รูปร่างมันเล็กเนาะ อาจจะเอาไว้ แลกแต้มเหมือนเดิมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เนาะ น่าจะหมดละ โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นอะไรนั้นเดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับ